อู้อาร์เซนอลประกาศรายชื่อนักเตะลุยศึก UCL เรียบร้อยแล้วค่ะ และกำลังจะสร้างประวัติศาสตร์ครั้งใหม่ เพราะว่าพวกเขาเนี่ยใส่ชื่อดาวรุ่งวัยเพียง สิบห้า ปี ลงไปในทีมชุดใหญ่ด้วย ใช่แล้วค่ะทุกคนแม็กซ์ดาวแมนวัย สิบห้า ปี มีชื่ออยู่ใน list A ของอาร์เซนอลสำหรับลุยศึก UCL ฤดูกาลนี้ด้วย และถ้าน้องแม็กซ์นะคะ ได้ลงสนามก่อนอายุครบ สิบหก ปีในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมที่จะถึงเนี่ย เขาจะกลายเป็นนักเตะอายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ที่ได้เล่นยูฟาแชมเปี้ยนส์ลีกทันทีค่ะ ในส่วนของแม็กซ์ดาวแมนเองนะคะ ก็เพิ่งได้ประเดิมพรีเมียร์ลีกไปเมื่อเดือนที่แล้วเอง และแม้ว่าจะอายุยังน้อยนะคะ แต่ว่าก็ได้รับความไว้วางใจจากมิเกลอาร์เตต้าประมาณหนึ่งเลย ในรายชื่อชุดนี้นะคะ ก็ยังมีแข้งเซตใหม่ที่เพิ่งย้ายมาในซัมเมอร์นี้ด้วย เรียกว่าขุมกำลังของอาร์เซนอลเนี่ยโหดขึ้นกว่าเดิมอีก ส่วนคนที่ไม่มีชื่อนะคะ แน่นอนกาเบรียลเชซุสยังไม่หายเจ็บนะคะ เจ็บยาว ส่วนไคฮาแวร์ตซ์ที่เพิ่งมีข่าวเข้าผ่าตัดหัวเข่าเนี่ยอาร์เซนอลยังคงใส่ชื่อไว้นะคะ แปลว่ามีแนวโน้มที่อาจจะกลับมาทัน และอาร์เซนอลเนี่ยจะประเดิมรอบ league phase ด้วยการบุกไปเยือนแอตเลติกบิลเบาค่ะ วันที่ สิบหก กันยายนที่จะถึงนี้ แล้วก็ยังมีเกมใหญ่ ๆ ที่น่าสนใจรออยู่มากมายนะคะ ทั้งเจอบาเยิร์นมิวนิกอินเตอร์มิลานและแอตเลติโกมาดริดค่ะ แล้วเพื่อนๆทุกคนล่ะคะ คิดว่าน้องแม็กซ์ดาวแมนเนี่ยจะได้เดบิวต์ UCL ในเกมไหน